ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจผิดคิดว่ากำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน เกิดจากรายได้ของธุรกิจโลตัส สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์งบการเงินของหุ้น Makro ปัจจุบัน Makro งบการเงินปี สองห้าหกสี่ ไตรมาส สี่ ออกแล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ราคาปัจจุบันของหุ้น Makro และงบการเงินว่าตอนนี้ราคาปัจจุบันและหุ้น Makro เป็นยังไงน่าสนใจไหม กับผม Mr. Nick ก่อนที่ผมจะวิเคราะห์งบการเงินปี สองห้าหกสี่ ของหุ้น Makro เรามาเข้าใจโครงสร้างใหม่ของหุ้น Makro คร่าวๆกันก่อน ซึ่งโครงสร้างใหม่ตั้งแต่ไตรมาส สี่ ปี สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป Makro จะเป็นเจ้าของโลตัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าตั้งแต่ไตรมาส สี่ ปี สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป รายได้ของโลตัสทั้งหมดจะอยู่ในงบของ Makro และส่วนที่เราต้องเข้าใจก่อนจะวิเคราะห์งบการเงินในส่วนของโครงสร้างใหม่ก็คือ Makro มีการออก พี โอ หุ้นซื้อขายในราคา สี่สิบสาม บาทด้วยราคาพา ศูนย์จุดห้า ซึ่งส่วนนี้จะมีผลต่องบเหมือนกัน รวมถึงมีตัวหารเพราะว่ามีการออก พี โอ เพิ่มขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าเรามีนักลงทุนที่เป็นตัวหารกำไรของเราเพิ่มขึ้นจาก สี่พันแปดร้อย ล้านหุ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น ซึ่งอันนี้จะมีผลต่อราคาหุ้น อี พี เอส คราวนี้เรากลับมาดูในส่วนของงบการเงินในส่วนของกำไรสุทธิปี สองห้าหกสี่ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจผิดคิดว่ากำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน เกิดจากรายได้ของธุรกิจโลตัส ถ้าเรามาเจาะงบจริงๆกำไรที่เพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้จากโลตัสเพียงแค่ สามร้อย ล้านเท่านั้น เอาจริงๆเลยก็คือเศษเสี้ยวของกำไร หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับกำไรที่เพิ่มขึ้นเกิดจากกำไรพิเศษ กำไรพิเศษจากบทวิเคราะห์ของ Makro กำไรพิเศษตัวนี้เกิดจากกำไรจากบัญชี หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้าน ง่ายๆนะครับก็คือกำไรที่เกิดจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ แล้วมีผลต่างนะครับระหว่างมูลค่าทางบัญชีกับทรัพย์สินจริงอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้าน ซึ่งถ้าใครอยากได้ข้อมูลแบบละเอียดก็สามารถเข้าไปดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อที่สี่ได้สำหรับกำไรส่วนนี้ ซึ่งในหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อที่สี่นี้ก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับกำไร หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านในส่วนนี้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือกำไรที่เกิดจากการควบกิจการหรือปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ แล้วมีผลต่างระหว่างมูลค่าทางบัญชีและมูลค่ายุติธรรม ซึ่งผลต่างนี้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้าน ถือว่าเป็นรายได้แล้วเอารายได้ส่วนนี้มาคิดเป็นกำไรและจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นสำหรับกำไรในส่วนนี้ แต่ว่าเป็นกำไรพิเศษที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวก็คือการควบกิจการครั้งนี้ ไม่ได้เป็นกำไรจากผลดำเนินงาน เดี๋ยวผมขอสรุปในส่วนของกำไรสุทธิ Makro ปี สองห้าหกสี่ สำหรับกำไรสุทธิในส่วนของ Makro อยู่ที่ หกพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน ก็ถือว่าเติบโตสูงที่สุดในส่วนของรายได้ที่เป็นฝั่ง Makro แต่ว่ามีรายได้ในส่วนของโลตัสเพียง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเท่านั้นก็ถือว่าน้อยมาก แต่ว่ารายได้ของโลตัสไม่ได้เกิดเต็มปี ซึ่งเราต้องลุ้นว่าในปี สองห้าหกห้า กำไรของโลตัสจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ Makro ทั้งปีหรือไม่ แล้วก็มีกำไรพิเศษอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้าน ก็เป็นกำไรที่เกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้น คราวนี้เรามาดูในส่วนสำคัญอื่นๆ หลังจากเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ ค่า ดี อี เรามาสังเกตค่า ดี อี หลังจากเปลี่ยนโครงสร้างใหม่แล้วนะครับ หนี้สินของ Makro เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญ รวมถึงส่วนของผู้ถือหุ้น แต่ถ้าเรามาดูในค่า ดี อี นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำมาก เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า Makro มีการออก พี โอ ที่ขายให้กับคนทั่วไป สี่สิบสาม บาท ซึ่งราคาพาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บาท ซึ่งส่วนนี้นะครับทำให้ Makro เนี่ยมีกำไรจากส่วนเกินมูลค่าหุ้นเกือบ สองแสน ล้านบาทเลย ถามว่าดีกับผู้ถือหุ้นไหมสำหรับคนที่ซื้อ พี โอ ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูง แต่ทำให้หนี้สินนะครับของ Makro นั้นลดลงไปอย่างมาก เพราะว่ามีกำไรส่วนนี้เข้ามาช่วยทำให้ค่า ดี อี นั้นถือว่าต่ำลงหลังจากปรับโครงสร้างใหม่ ง่ายๆก็คือการปรับโครงสร้างใหม่นี้นะครับ Makro ได้ผลประโยชน์เต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นได้โลตัสมาครอบครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมหนี้ที่ลดลงอย่างมาก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เปลี่ยนแปลงจาก สองหมื่น ล้านเป็น สองแสนแปดหมื่น ล้าน ในส่วนนี้เพิ่มเติมกันหน่อย จากงบการเงินนะครับ เราจะเห็นคำชี้แจงว่าส่วนมูลค่าหุ้นสามัญเพิ่มขึ้นส่วนเกินนะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสามพัน ล้าน ซึ่งอยู่ในรายละเอียดหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อ สิบเก้า ถ้าเราสังเกตดีๆในส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญเราจะเห็นว่าปี สองห้าหกสาม อยู่ที่ สามพัน ล้าน แต่ว่าปี สองห้าหกสี่ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสามพัน ล้าน อันนี้มีการเพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญ ถ้าเรามาดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อที่ สิบเก้า เมื่อก่อน Makro มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ล้าน แต่ว่าหลังจากปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ Makro มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนจาก สี่พันแปดร้อย ล้าน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านหุ้น ซึ่งในส่วนนี้ก็มีราคาพาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แต่ว่ามีการขาย พี โอ ในราคาที่แพงกว่าราคาพา ซึ่งส่วนนี้เราเรียกว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้น ส่วนที่ Makro ได้มาจะได้เงินในส่วนเกินมูลค่าหุ้นเพิ่มเข้ามา แต่ว่ารายได้ส่วนนี้จะไม่นับเป็นรายได้และจะไม่จ่ายเงินปันผล อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นักลงทุนที่จะลงทุนหุ้น Makro ควรจะทราบในส่วนนี้ด้วย คราวนี้ถ้าถามว่า Makro ราคา สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า หรือว่าเท่ากับ พี โอ สี่สิบสาม บาท น่าสนใจไหม ในส่วนของค่า ดี อี Makro ปรับโครงสร้างใหม่ได้ผลประโยชน์เต็มๆ ดี อี ศูนย์จุดเก้าแปด ถือว่าน่าสนใจมากถ้าเทียบกับหุ้น ซี พี ตัวอื่น คราวนี้เรามาดูในส่วนของค่า บี วี หลังจากปรับโครงสร้างใหม่แล้วด้วยราคา สี่สิ สิบสองจุดเจ็ดห้า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมคำนวณผิดหรือเปล่า แต่ผมพยายามเคาะสูตรแล้วมันก็ถูก ซึ่งค่า บี วี จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ก็คือหลังจากปรับโครงสร้างใหม่แล้ว ค่า บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ก็คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาก ถือว่าถูกมากในส่วนของค่า บี วี คราวนี้มาดูในส่วนของค่า พี อี ในมุมของผมค่า พี อี ปี สองห้าหกสี่ ไม่สามารถเอามาวิเคราะห์ว่าหุ้นถูกหรือหุ้นแพงได้ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ากำไร หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนี้ หนึ่ง เกิดจากกำไรพิเศษ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้าน สอง นะครับ โลตัสไม่รู้ว่าคิดกี่เดือน ไม่ได้เป็นกำไรจากโลตัสทั้งปี เพราะฉะนั้นค่า พี อี ตัวนี้ผมถือว่าเป็นค่าที่ ไม่สามารถเอามาวิเคราะห์ว่า สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ถูกหรือแพง แต่ถ้าเราอ้างอิงจากกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน ค่า พี อี สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ก็ถือว่าแพงมาก ถ้าเทียบกับในอดีตก็ถือว่า พี อี ไม่น่าสนใจสำหรับ Makro ในมุมของผมนะครับ การวิเคราะห์ค่า พี อี ของ Makro ที่ถูกต้องจะต้องประมาณการกำไรจากผลดำเนินการเท่านั้น จะต้องไม่มีกำไรในส่วนของบัญชี แล้วกำไรของโลตัสจะต้องเกิดทั้งปี สมมุติว่าเราอ้างอิงว่า Makro มีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ล้าน เราประมาณการว่า Makro กำไรอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้าน แล้วก็โลตัสนะครับ เป็นธุรกิจค้าปลีกจะกำไรมากกว่า Makro ซึ่งเราประมาณการว่ากำไรค้าปลีกของโลตัสอยู่ที่ แปดพัน ล้าน ถ้าเราประมาณการว่ากำไรสุทธิของ Makro อยู่ที่ แปดพัน ล้านบวก เจ็ดพัน ล้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ด้วยจำนวนผู้ถือหุ้นโครงสร้างใหม่แล้วค่า พี อี อยู่ที่ สามสิบ ซึ่งถามว่าราคา สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า น่าสนใจไหม ค่า พี อี สามสิบ ก็ถือว่าแพงกว่าในอดีต แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงเวอร์ ถ้ามีแนวโน้มว่าโลตัสและ Makro โตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าไม่ถูกและก็ไม่แพง ก่อนจบคลิปก็ขอจบด้วยกฎเหล็กของปีเตอร์ลินช์นะครับ นั่นคือห้ามเชื่อปีเตอร์ลินช์ นั่นหมายถึงว่าการลงทุนห้ามเชื่อใคร ให้เชื่อบทวิเคราะห์ของตัวเอง คลิปนี้ไม่ได้จัดทำมาเพื่อชี้นำให้ซื้อหรือขายหุ้น เป็นเพียงบทวิเคราะห์ส่วนตัวเท่านั้น